สาวคนหนึ่งครับ สุดจะอัดอั้นเลยเพราะว่าอะไรครับ แม่แฟนเขาเนี่ยเชื่อหมอดูอย่างงมงายมากเลย จะแต่งหลายทีก็ไม่แต่งครับเลื่อนไปเลื่อนมาครับ สุดท้ายครับ ก็ไม่ได้แต่งครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามกันเลยครับ ไม่ดีสักวัน หญิงคนหนึ่งนะครับได้โพสต์ระบายความในใจลงบนโซเชียลมีเดียหลังว่าที่แม่แฟนของเธอว่าที่แม่สามีนี่แหละ ซึ่งเชื่อเรื่องโชคลางและหมอดูมาก สั่งเปลี่ยนวันแต่งงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอบอกครับว่า หลังจากที่เปลี่ยนวันกันไปหลายครั้งเพราะแม่แฟนเอาวันที่จะจะแต่งงานไปให้หมอดูเนี่ยดู ผลก็ออกมาไม่ค่อยดีครับ เธอก็คิดว่านี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าได้รับการ confirm วันที่จะจัดงาน เธอก็ไปดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจองโรงแรมเอ่ยแจ้งให้คนทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายทราบเอ่ยอย่างไรก็ตามครับ แม่แฟนก็ได้นำวันดังกล่าวไปให้หมอตรวจดูอีกครั้งครับ โดยครั้งนี้หมอดูบอกว่า ถ้าแต่งกันวันนั้นเนี่ยนะ ว่าที่สามีของเธอจะต้องตายภายใน สาม ปี แม่แฟนของเธอจึงสั่งให้เธอเปลี่ยนวันแต่งอีกครั้ง ก็แน่นอนว่าครับ เธอได้ยินถึงกับตกใจ ก่อนที่จะฉุนจัด เพราะรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกันเลย จะยกเลิกงานแต่งงานทั้งหมด เรียกว่าไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งมาแล้วเว้ยนะครับแต่ภายหลังเนี่ยแม่แฟนของเธอก็ได้ขอโทษเธอทั้งน้ำตา และบอกว่าถ้าอีกหน่อยมีลูกเดี๋ยวจะจัดงานใหญ่ ๆ ให้นะครับทั้งนี้เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอรู้สึกไม่พอใจแม่แฟน แต่เธอก็ไม่อยากให้แฟนของเธอต้องอึดอัดใจ ก็เลยเก็บความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทนไปได้นานแค่ไหน คิดว่ายังไงครับ